สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ มาดามขนมปังฝรั่งเศสค่ะ มื้อนี้น้ำมาเฮ็ดเรือนอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกะมื้อนี้เป็นวันเสาร์เนาะค่ะ มื้ออื่นน้ำจะบ่เฮ็ดงาน มื้ออื่นวันอาทิตย์น้ำจะบ่เฮ็ดงานเพราะว่าน้ำเมื่อยเนาะค่ะ น้ำเฮ็ดจันทร์ถึงศุกร์กะสิบเอ็ดชั่วโมง เฮ็ดเฮ็ดเวียกสิบเอ็ดชั่วโมงต่อมื้อเนาะค่ะ น้ำกะวันนี้มื้อนี้วันเสาร์น้ำก็จะมาเฮ็ดบ้านบัดนี้อาทิตย์น้ำสิพักเนาะค่ะเพราะน้ำเมื่อยเหลือเกินบัดนี้พวกน้ำขุดเสาไว้แล้วเนาะค่ะเนาะขุดเสาขุดหยังแล้วน้ำสิถ่ายให้เบิ่งเนาะกะอ้ายแสงย้อนอ่ะเนี่ยอันนี้สามีน้ำเราเฮ็ดผู้เดียวเนาะค่ะเนาะช่วงที่น้ำไปเฮ็ดงานแล้วก็มาเฮ็ดบ้านก็เริ่มเริ่มเนาะค่ะเริ่มเริ่มบัดนี้น้ำก็สิไปเฮ็ดเวียกก่อนลูกก็อยู่เทิงๆจากบ้านชั้นสองอยู่ชั้นสองเนาะค่ะแต่บ้านหลังนี้น้ำจะให้เบิ่งบ้านหลังนี้เขาเจ้าให้เช่าเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวน้ำสิมาถามเช่าอาจจะย้ายบ้านเนาะค่ะอาจจะมีโครงการว่าย้ายบ้านตรงนี้เขาให้เช่าเนาะค่ะเดี๋ยวเบิ่งก่อนน้ำจะไปเฮ็ดเวียกก่อนค่ะบัดนี้ก็จะไปขนน้ำเนาะค่ะจะไปขนน้ำใส่ตุ่มตัวนี้เอาโอเคค่ะอาจจะบอกว่าบ้านน้ำนี่ยังบ่มีน้ำเนาะค่ะน้ำก็ต้องมาขนน้ำอยู่หม้องนี้อยู่ตรงนี้แล้วก็ย่างไปบ้านน้ำแล้วว่าจะไปเบิ่งแล้วก็เข้าไปบ้านน้ำตรงนี้นะลูกน้ำกับสามีน้ำอยู่ตรงนั้นเนาะค่ะตรงนี้จะเป็นบ้านน้ำเนาะค่ะขนน้ำไปจังซี่เนาะค่ะเพราะบ้านน้ำบ่ทันได้มีไฟบ่ทันได้มีน้ำอ้าวอันนี้ก็เป็นโบสถ์เนาะค่ะสวยเจ็ดร้อยปีเนาะค่ะเนาะเอาน้ำขนน้ำก่อนนะคะบ่สามารถถ่ายวิดีโอได้เด้อ โอ้ อ่ะแม็กซี่อ่ะ มีเยอะ
Après, les grosses, tu les touches pas là-bas, hein, on les prendra à deux. Hein? Les grosses là-bas, tu les touches pas, on les prendra plus tard à deux.
Viens, maman, elle filme. Salut. Salut, ma chaîne.
อ่ะแม็กซี่ลูก
Salut.
Suffit.
Ouais, c'est bon.
C'est bon, c'est bon.
C'est bon, ça va être trop lourd.
เอาค่ะ ตอนนี้ก็ตอนเที่ยงเนาะค่ะ เที่ยงแล้ว ฝนตกเนาะค่ะ จะเห็นว่าฝนตกที่ยา ฝนตก อาจจะเห็นบ่ชัดเนาะค่ะเนาะ อาจจะเห็นบ่ชัด ฝนตกเลยนี่ หนาวก็หนาว น้ำเปียกหมด กางเกงกางเกิงเปียกหมดเนาะค่ะ เบิ่ง แล้วสิพักเช้ากินข้าวจักหน่อยเนาะค่ะ ซื้อแซนด์วิชมาก็สิพาลูกกินข้าว ฝนตกหนาวหนาว โอ้ย หนาว ทั้งหนาวทั้งเมื่อยเนาะ
Coucou, il est où papa?
ไม่รู้หน่อย
Oh, papa, il est où Noël?
เอาหลังจากกินข้าวตอนนี้สามีนำเราไปซื้อกางเกงกันฝนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราเปียกหมดเพราะว่าเราไปอ่าอ่าเฮ็ดซีเมนต์ข้างนอกเนาะค่ะวันนี้หลังจากกินข้าวแล้วพวกน้ำก็จะมาเฮ็ดพื้นเนาะค่ะเฮ็ดพื้นให้มันเรียบแล้วก็สิเทเทปูนอาทิตย์หน้าพู้นล่ะค่ะอาทิตย์นี้คือสิบ่แล้วดอกเฮ็ดเฮ็ดเตรียมไว้แล้วก็สิมาเทปูนทีหลังเนาะค่ะเนาะก็อ่ะนี่ล่ะมื้อนี้ก็สิถ่ายรูปไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะก็อันนี้เป็นห้องเก็บของเนาะค่ะเนาะห้องเก็บของ
Voilà.
อันนี้เครื่องเฮ็ดไฟ เก็บของต่างๆก็สะซ่ายใหญ่ยังกันอยู่เนี่ยเนาะ <laughs> โอ้ยหนาวหนาวหนาวน่าอยู่น่ากินก็อยู่นี่แหละค่ะ หาน่ากินไปให้ลูกกินกันค่ะ เที่ยงละ <laughs> หนาว กินแซนด์วิชหัวกะแล้วเนาะค่ะหนาวหนาวฝนตกทั้งหนาวทั้งเปียก
Goûter
ไข่คักๆ
la crème fraîche.
กลับบ้านนี่น่าจะไปต้มน้ำขิงกินเนาะค่ะเนาะ
Hmm, on dirait que c'est un mini nuage.
มื้ออื่นนี่แดดออกแต่บ่ได้ไปเฮ็ดบ้าน มื้ออื่นนำเบิ่งเอ่อพยากรณ์อากาศเขาเขาเจ้าบอกว่าเอ่อแดดจะออกเนาะค่ะเนาะอ่าพอดีล่ะหั้นแดดออกน้ำสิพาลูกๆไปขี่จักรยานเนาะ
Oh, j'adore ça.
แล้วเขาไปขี่จักรยาน
Tiens, la crème, c'est de la chantilly.
อันนี้สิเป็นอีกห้องหนึ่งเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นห้อง จริงๆแล้วเป็นห้องเก็บของอีกห้องหนึ่งข้างบน ห้องอันนี้เป็นชั้นล่างเนาะค่ะข้างบนบ่ทันได้แตะบ่ทันได้ต้องอิหยังดอกค่ะ พวกน้ำจะเฮ็ดห้องข้างๆอะที่เก็บที่ที่จะอ่าน้ำพวกน้ำจะเฮ็ดห้องข้างๆที่พวกน้ำเก็บหินน่ะจะเฮ็ดเป็นห้องนอนก่อนเนาะค่ะเนาะเฮ็ดเป็นห้องนอนตอนนี้เนาะค่ะเฮ็ดคิดว่าจะเฮ็ดเป็นห้องนอนก่อนแต่ว่าบัดนี้เอ่อ <coughs> ไอ้คนเขาเอิ้นว่าเพื่อนบ้านน่ะค่ะเพื่อนบ้านเขาเลยมาบอกว่าเอ่อเป็นหยังพวกเธอคือบ่มาเช่าบ้านอยู่ใกล้ๆว่าซั้นเดะเป็นหยังคือบ่มาเช่าบ้านอยู่ใกล้ๆติดกับบ้านของเธอนี่ว่าซั้นเขาเจ้าว่าเป็นทางอ่าเขาให้เช่าเป็นของเป็นของเอ่ออำเภอเขาให้เช่าเนาะค่ะอาจจะได้ราคาที่มันบ่แพงแล้วก็สามีน้าเลาว่าจะไปถามวันวันจันทร์เนาะค่ะจะโทรไปถามวันจันทร์เพราะว่าสามีน้ำจริงๆแล้ววันจันทร์นี่สามีน้ำต้องไปเฮ็ดงานแล้วเนาะค่ะเนาะก็อ่าถ้ามีเวลาสามีน้ำก็จะโทรหาวันจันทร์โทรไปหาอำเภอวันจันทร์ว่าบ้านหลังนี้ให้เช่าเท่าใดแล้วก็ถ้าน้ำสิเช่าพวกน้ำสิเช่าต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่แล้วก็ถ้ามันได้หม้องเช่าพวกน้ำต้องไปเบิ่งก่อนเนาะค่ะว่ามันหลังใหญ่ขนาดใดมันสามารถจุสี่คนนี่ได้พอดีบ่เนาะค่ะจักแปดสิบตารางตารางเมตรเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะค่ะเนาะสำหรับพวกน้ำเนาะน้อยกว่านี้มันมันจากหลังน้อย ถ้ามันโอเคสำหรับพวกน้ำพวกน้ำก็จะย้ายบ้านแล้วก็มาอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ ตรงนี้จะบอกว่าจริงๆแล้วมันบ่มีโรงเรียนเนาะค่ะ
C'est encore plus beau que dans mes rêves.
อ่า โรงเรียนนี่ต้องจะมีรถโรงเรียนมารับอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็เด็กน้อยสามารถที่จะไป อ่า หมู่บ้านที่ใหญ่กว่านี้ แล้วเขาจะมีโรงเรียนก็ไปเรียนอยู่หม้องนั้นเนาะค่ะเนาะ ก็เอ้า อันนี้ก็ plan ไว้เนาะค่ะ plan ไว้เป็นจั่งซี้ เพราะว่าเขาบอกว่าบ้านที่จะเช่านี่มันจะถูกกว่าเนาะค่ะ เพราะว่าเช่าอยู่หลังพู้นมันก็แพงจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่า ข้อเสียของน้ำก็คือน้ำมาอยู่นี่ก็บ่มีงานเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ก็บ่มีงานเฮ็ด ก็ สามีบอกว่าบ่มีงานเฮ็ดก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าให้เธออยู่บ้านว่าซั้นเลาว่า เลาบอกว่าจั่งซี้นะ แล้วก็บ่ซั้นก็หาเปิด อ่า ร้านขายของนิดนิดหน่อยหน่อยอยู่นี่ว่าซั้นเดะเลาว่า เพราะว่าอยู่นี่มันเป็นป่า ถ้าเรา เอ่อ อยากเปิดก็ไปขอทางอำเภอเขาเจ้าเปิดเนาะค่ะเนาะ ก็เอ้า เป็น อ่า เป็น อ่า โครงการที่วางกันต่อไปเนาะค่ะ ก็บ่ทันได้มีอิหยังลงตัวดอก ก็
Je suis encore plus beau que dans mes rêves.
เป็นการ คิดไว้ล่วงหน้า เอ้าดัง <laughs> ก็เป็นการคิดวางแผนกันไว้ล่วงหน้าเนาะค่ะว่าสิเฮ็ดจั่งใดดีเนาะค่ะเนาะ จริงๆน้ำจะบอกว่าช่วงนี้น้ำนี่เฮ็ดงานหลายหลายเนาะค่ะเนาะ อ้าว เดี๋ยวน้ำจะมาเว้าเรื่องงานกันอีกทีต่อไปเนาะค่ะเนาะ
On peut pas poser le mur sur la dalle, hein.
เอาค่ะ มื้อนี้น้ำก็ห้าโมงแลงแล้วเนาะค่ะ น้ำก็เห็นหินตรงนี้บ่ค่ะ น้ำขนหินมาใส่นี่เพราะว่าตรงนี้จะเป็น อ่า
Tu fais quoi?
อ่างจากุซี่เนาะค่ะเนาะ ลาลาบาชลีบาชิกิ
Comment ça va pas chérie?
จะเป็น แดดคือส่องแท้
Chercher mon couteau.
สิเป็นอ่างจากุซี่เนาะค่ะเนาะ ตรงนี้ สามีน้ำเลาอยากอยากได้อ่างจากุซี่ แล้วก็ขยับไปทางพู้นก็สิเป็น อันนี้จะเป็นหลักๆแล้วจะเป็นที่นอนพวกน้ำเนาะ ห้องนอนน้ำเปลี่ยนแผนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะมีก็จะเฮ็ดบันไดขึ้นเนาะค่ะ แล้วก็ขึ้นไปชั้นบนเนาะค่ะ ขึ้นไปชั้นบนก็สิเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่ง แล้วก็สิเป็นห้องน้ำ แล้วก็สิเป็นห้องห้องรับแขก แล้วก็สิเป็นห้องครัวเนาะค่ะ แล้วสิเป็นอีกชั้นหนึ่ง บ้านหลังนี้สิมีสามชั้นเนาะค่ะ ชั้นหนึ่งสิเป็นชั้นลอยเนาะค่ะ ชั้นลอยนี่สิสิเป็นห้องนอนหนึ่ง สิเป็นห้องนอนใหญ่คือกันเนาะค่ะเนาะ ก็สิจักสิให้ที่ยารึจักสิให้โนเอเนาะ ก็แล้วเบิ่งกันต่อไปเนาะค่ะ เนาะ ว่าเขาสิอยากได้ห้องใด ตอนแรกพวกน้ำสิเฮ็ดชั้นบนสุดน่ะเป็นห้องของพวกน้ำเนาะ แต่ว่ามันเป็นหลังคาไง มันเป็นหลังคา slope ลงมาจั่งซี้นะ มันก็สิน้อยจักหน่อย พวกน้ำก็เลยเปลี่ยนแผนมาเอาตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้ก็ต้องเฮ็ดให้มันดีเนาะค่ะ เพราะว่าเพราะฉะนั้นความชื้นมันจะขึ้น กะสิมีวิธีเฮ็ดเพราะว่าสามีน้ำเลาก็ เป็นเอ่อ ช่างเนาะค่ะเนาะก็อะ สำหรับมื้อนี้น้ำก็พามาเฮ็ดบ้านอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะเนาะเป็นวันเสาร์ค่ะ แล้วก็จั่งใดก็เอ้ยน้ำฝากติดตามช่องแหน่เด้อค่ะหั้นผู้ใดอยากพูดคุยเพิ่มเติมก็เข้าไปได้ที่แฟนเพจมาดามขนมปังฝรั่งเศสแล้วก็ ไปกดไลค์ไปพูดคุยกันได้เนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้น้ำก็ขอตัวขอจบวิดีโอไว้เท่านี้แล้วก็พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายแดดส่อง บ๊ายบาย